สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตใน Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตตัวใหม่ตัวระดับ Mythic ได้เข้ามาแล้วนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูตัวใหม่และวิธีหาหายังไง มาเติมโค้ดก่อนเลยนะครับ โค้ดนี่จะหมดเวลาวันศุกร์นะครับ ดังนั้นใครได้โค้ดไปรีบเติมนะครับ มาดูโค้ดตัวแรก ก็จะมีประโยค เอ้ย มีชื่อว่า Acid Gun นะครับ A C I D G U N แล้วกดโอเคไปเลยครับ จะได้ สองพัน เพชร โค้ดตัวต่อไปจะมีคำว่า T I I และ T A N A C I D ปิดท้ายด้วยกัน G U N ครับ แล้วกดโอเคเลยจะได้ สามพัน เพชรนะครับ และคราวนี้มาดูวิธีหาตัว unit ที่เข้ามาใหม่นะครับ เราจะหายังไงให้มันได้เร็วที่สุด ง่ายๆ เราจะต้องมาที่แท่นสุ่ม unit เลยนะครับ ถ้าสุ่มได้มันก็จะได้มาทันทีเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาที่ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติก่อน ตรงนี้เราจะต้องมีเงินเยอะพอสมควรและก็เพชรเยอะจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ น้อยๆนี่ไม่สามารถซื้อขวดสีแดงแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าขวด super lucky สีแดงนี้จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่น เพชรนะครับ ดังนั้นให้มีเพชรสัก สองสาม แสนกำลังดีนะครับ มันจะสามารถใช้เพชรหมุนเวียนในการซื้อพวกขวด super lucky รวมทั้งขวดสีส้ม lucky ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ต่อไปเมื่อผมได้ขวด super lucky สีแดงแล้ว ก็จะหาขวดสีส้มตัวต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้คือผมจะตัดพวกไฮไลท์มาให้ดูนะ เพราะว่าการหาจริงๆนั้น มันใช้เวลาค่อนข้างยาวเลย ไม่ใช่กดตัดนะครับ กดรี รีแบบรวดเร็ว ดู ดู โอ้ย หมื่นห้าพันเพชรครับ รวมกันเป็นเท่าไหร่ น่าจะประมาณ สี่หมื่น บวก หมื่นห้าพัน เป็น ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาง่ายๆมันใช้เพชรเยอะประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน แหละ หรือไม่ก็ หกหมื่น นะครับ ประมาณนี้ เมื่อได้ขวด super lucky และก็ขวด lucky แล้ว ผมก็จะมาสุ่ม unit ตัวใหม่ให้ดูนะครับว่าเพชรจำนวน สี่แสน นั้น มันจะได้ตัวดีๆไหม มาดูกันเลยนะครับ ถ้าผมได้ตัวดี ผมจะกดหยุดให้ดูแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ตัวดี ผมจะกดรีไปหน้าอย่างรวดเร็วนะ น้องอยากรู้ว่า สี่แสน เพชรของผมนั้น มันได้เยอะขนาดไหน ก็นับเอาเองนะครับ นี่ โอ้โห อยากจะบอกว่า <laughs> มันได้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ยูนิตระดับสีรุ้ง มันไม่โผล่มาเลยครับ ตั้งแต่ผมแบบกดตั้งแต่เริ่ม สี่แสน เพชรใช่ไหมครับจนไปถึง เกือบจะน่าจะประมาณเหลือประมาณสัก แสนเพชรได้นะครับมันไม่ได้นะครับตัวสีรุ้ง อู้ถือว่าไม่รู้เขาปรับหรือเปล่านะครับ rate การออกตัวระดับยูนิตตัวสีรุ้งนะครับก็ค่อนข้างได้ยากทีเดียว มาดูกันครับว่าไอ้ตัวใหม่นี่มันได้ยากขนาดไหน ตอนนี้ก็เหลือประมาณแสนเพชรได้แล้วนะครับ ซึ่งทำให้ผมนี่เริ่มหวั่นๆนะครับอุ้ยทำไม มันไม่ได้สักทีขนาดเราได้ใช้ขวดสีแดง super lucky บวกขวดสีส้ม lucky ไปแล้วปรากฏว่าโอ้โห พี่แกกว่าจะมา <laughs> เออ มีน้องแบบมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่า ผมมีสามแสนเพชรใช้ขวดสีส้มและก็ขวดสีแดง super lucky ไม่ได้ตัวสีรุ้งเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยตอนนี้นะครับ rate ที่โอกาสจะลุ้นได้ตัวสีรุ้งเนี่ยผมว่าควรจะดองสี่แสนขึ้นไปได้ชัวร์ๆนะครับถ้าอยากได้ชัวร์ๆจริงๆเราจะต้องดองเพชรให้ได้ประมาณสัก หกแสนขึ้นไปจนถึงล้านนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีก็จะมีโอกาสได้มากกว่าที่เราจะใช้เพชรเพียงแค่สามแสนนะครับสามแสนนี่เห็นไหมผมไม่แนะนำเลยอุ้ยเกือบตาย เพชรเหลือ สี่หมื่น นะครับเพิ่งจะได้สีรุ้งมาสองตัวเท่านั้นนะครับจากเพชรสี่แสนอ้อแล้วคลิปนี้นะครับทำไมผมไม่ใช้ตัวหลักในการหาตัวยูนิตตัวใหม่ เพราะว่าตัวหลักมันเปิดหาไม่เจอครับ มันได้ตัวสีรุ้งมาแทนดังคลิปสั้นที่ผมทำไปก่อนหน้านี้แหละ ผมก็เลยงงเลยโอ้ยได้แต่ตัว mythic ตัวเก่าๆนะครับซึ่งผมก็มีแล้วแหละและโดยส่วนมากก็จะห้าดาวแดงกันเกือบหมดแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันไม่ได้มาก็เลยคิดแล้วคิดอีกเอ๊ะทำไงเนาะ เออเรายังมี ไอ ดี รองอยู่นะครับที่แบบว่าผมได้เติมทั้ง วี ไอ พี แล้วก็เติมเปิดเร็วนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้แหละมาเปิดหาแบบนี้ครับโอ้ยก็จะได้ <laughs> จนเหลือแบบว่าต้องเปิดแบบการันตีนะครับ มันถึงจะได้มาโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ทำคลิปแบบรวดเร็วแล้วนะครับ นี่แหละครับคือวิธีหายูนิต Mythic Titan Cameraman ปืนพิษที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง มันจะมีวิธีที่แบบว่ายังไงเราก็ได้แน่ๆอยู่นะครับ ก็คือเราก็เพียงแค่เช็ค login เวลาออนไลน์ครบตามจำนวนครับ เราก็จะได้เศษชิ้นส่วนมาหนึ่งอันนะครับ ถ้ามาเช็คทุกวันจำนวน แปด วัน แปด ครั้ง เดี๋ยวก็ได้มาแน่ๆตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีหายูนิตตัวนี้ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า อัปเกรด Titan Camera ปืนพิษนะครับ ผมตั้งชื่อให้เองนะ ต่อไปมาดู skill เขาครับว่าเขามี skill อะไรมั่ง ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นตั้งหนึ่งครั้ง ผมก็จะสรุปเลยนะครับว่าเขามี skill อะไรมั่ง เอาง่ายๆ skill ยิงปานกลางไม่ถึงกับไกลมากนะครับ เพราะว่ามันยิงแค่นี้แหละ skill ที่สอง ยิงพิษขึ้นฟ้าและก็จะแตกมาเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับ ลักษณะของวง skill จะเป็นลักษณะพิษแบบ เอ โอ อี นะครับ ค่อนข้างกระจาย พอสมควรไม่ได้โดนทั้ง map นะครับ จากนั้นก็ตีธรรมดาหรือยิงธรรมดาแค่นี้นะครับ นี่ประมาณนี้ และ skill ต่อไปนะครับ เมื่อตีธรรมดาไปได้สักพักก็จะพ่นพิษแบบนี้ละครับ ระยะค่อนข้างใกล้นะครับ แต่ก็ไม่ไกลซะทีเดียว และทีเด็ด skill ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ skill พ่นพิษขึ้นฟ้าแล้วแตกเป็นรูปวงกลมเนี่ยครับ cooldown จะแป๊บเดียวนะครับ นี่แหละครับคือตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ